สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับเด็กๆพอจะจำได้ไหมครับว่าปฏิกิริยาเคมีนั้นมันคืออะไรนะไหนใครจะตอบครับลูก
ปฏิกิริยาเคมีคือการที่สารสองชนิดมาทำปฏิกิริยากันและทำให้เกิดสารชนิดใหม่ขึ้นมาค่ะ
โอ้โหเป๊ะเวอร์นะครับถูกต้องนะครับอันนี้เป็นความหมายของปฏิกิริยาเคมีเนาะมันต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนลองยกตัวอย่างปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันเจนนี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับลูกครับ
การเผากระดาษค่ะ
อ้าวการเผากระดาษถ้าเผากระดาษแล้วมันมีสารใหม่เกิดขึ้นสารใหม่คืออะไรนะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำ แล้วก็ขี้เถ้าค่ะ
อาอาจจะมีขี้เถ้าหลงเหลืออยู่นะครับเนาะมีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นมีไอน้ำเกิดขึ้นเก่งมากแต่ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นนะครับเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเราแบ่งประเภทของปฏิกิริยาเคมีโดยใช้ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะครับเนาะมันจะแบ่งออกมาได้กี่ประเภทและได้แก่อะไรบ้าง นะครับในการทดลองแรกนะครับครูจะให้นักเรียนทำการทดลอง ผสมสารระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับซึ่งเป็นของแข็งนะครับกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นของแข็งเช่นเดียวกันนะครับในการทดลองนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเดี๋ยวครูจะใช้ ถุงซิปล็อกนะครับหนูเคยเห็นถุงแบบนี้ไหมครับลูก
เคยเห็นค่ะ
เห็นจากไหนครับ
ที่ถุงใส่ยาค่ะ
ถุงใส่ยานะครับเนาะถุงใส่ยาส่วนใหญ่ยาเม็ดเขาก็จะใส่ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะครับลูกตอนนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนตักสารใส่ลงไปในถุงซิปล็อกนะครับสารตัวแรกนะครับ เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับลูกตักใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งช้อนนะครับลูก หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับดันสารลงไปอยู่ด้านล่างให้หมดนะครับ ถ้าลงไปหมดแล้วนะครับนักเรียนพับ พับสารที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมาประมาณสามทบนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีสติกเกอร์ให้เรียนแปะนะครับ แปะไว้เลยนะครับ ใครแปะเสร็จแล้วบอกครู ต่อไปนะครับเราจะใส่สารที่สองลงไปนะครับอ้าวเตรียมตัวนะครับเด็กๆสารตัวนี้คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักเรียนตักใส่นะครับค่อยๆตักลูก ระวังอย่าให้สารโดนมือด้วยให้มันโดนมือน้อยที่สุดนะครับ สารตัวที่สองนะครับเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตอนนี้นักเรียนใส่ลงไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วปิดถุงซิปล็อกเลยนะครับลูก ปิดปากถุงพยายามอย่าให้มีอากาศอยู่ข้างใน พร้อมจะทำการทดลองหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้สารสองตัวผสมกันหรือเปล่าครับลูก ถามก่อน
ยังค่ะ
ยังนะครับ ถ้าเราจะให้มันผสมกันเราทำไงเอ่ย
แกะสกอตเทปออก
จัดไปครับลูก เอาแกะสกอตเทปเลย แล้วนักเรียนค่อยๆคลี่นะครับ ค่อยๆใช้มือบีบๆดันสารให้มันมาผสมกันนะครับลูก แล้วให้นักเรียนสังเกตนะครับ สังเกตโดยใช้มือของเราเนี่ยจับสารดูนะครับ สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
รู้สึกว่ามันจะเย็นลงค่ะ
อ๋อ มันจะเย็นลงนะครับ ของเจนนี่เป็นไงบ้าง
มันจะมีแก๊สอยู่ข้างในค่ะ
หนูรู้ได้ไงครับว่ามันมีแก๊สครับลูก
มันพองๆค่ะ
อ๋อ มันพองๆขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับลูก อ่า แล้วอุณหภูมิล่ะของเจนนี่เป็นไงบ้าง เย็นลงไหม
ค่ะ
แล้วทีนี้เราอยากรู้ไหมครับลูกว่าแก๊สมันคือแก๊สอะไร
อยากรู้ค่ะ
น่ารักมากครับลูก อ้าว ทีนี้ถ้าอยากรู้นะครับ ค่อยๆคลี่ถุงครับลูก เปิดซิปล็อกครับ ค่อยๆเปิดนะครับลูก แล้วเอาห่างตัวเองนิดนึง เวลาดมกลิ่นทำยังไงนะนักวิทยาศาสตร์ อ่า ดีมาก ทั้งสองคนได้กลิ่นหรือยังครับลูก อื้อหือ ได้กลิ่นแล้ว พอได้กลิ่น ถ้าได้กลิ่นแล้วนักเรียน นักเรียนปิดถุงไว้ก่อนก็ได้ครับลูก อ่า กลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่นฉุน ไม่
ฉุน
ฉุนมาก
หอมไหมครับลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ถามก่อนว่ากลิ่นมันเหมือนอันเดิมไหม เหมือนก่อน ก่อนผสมสารไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะครับ กลิ่นเหมือนอะไรครับเจนนี่
เหมือนแอมโมเนียค่ะ
เหมือนแอมโมเนีย ทีนี้มีใครเคยดมกลิ่นแบบนี้บ้าง
เคยค่ะ
อ่าครับ น้องจ๋าครับ
ตอนจะเป็นลมค่ะ
แก๊สตัวนี้นะครับลูก มันเป็นแก๊สแอมโมเนีย ถูกต้องแล้วนะครับที่ตอบมา แล้วเวลาถ้าได้กลิ่นเนี่ยนะครับ เขาจะใช้สำหรับคนที่จะเป็นลม พอได้กลิ่นแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตื่นตัวมากขึ้น โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการทดลองที่หนึ่ง แล้วนักเรียนสังเกตว่าอุณหภูมิมันลดลง การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาศึกษาปฏิกิริยาที่สองกันนะครับ อขออุปกรณ์เลยครับในการทดลองที่สองนะครับ ด้านหน้าของนักเรียนนั้นจะมีที่วางหลอด แล้วก็มีหลอดทดลองให้นักเรียนนะครับหลอดทดลองนะครับ เจอปากหลอดไหมลูก สัมผัสดูก่อนครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะศึกษาปฏิกิริยาระหว่างน้ำตาลทรายกับด่างทับทิม สารตัวนี้นะครับ ในทางเคมีเราเรียกว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ไหนลองพูดพร้อมกันสิครับลูก
โพแทสเซียมเปอร์
โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต
เก่งมากนะครับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมนะครับ เราใช้ในการทำความสะอาดนะครับ อาจจะล้างผักผลไม้ได้นะครับ อันดับแรกครูให้นักเรียนเติมน้ำตาลทรายลงไปก่อน น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสนะครับ อ่าพร้อมยังครับการทดลองนี้
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากขอโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตครับ การทดลองนี้นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับมันอาจจะ ตื่นเต้นนิดนึงแต่ไม่เป็นอันตรายมากนะครับถ้าอันตรายมากครูจะไม่ให้นักเรียนทำนะครับเนาะใครพร้อมแล้วตักโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนนะครับลูก หลังจากนั้นนักเรียนเขย่าให้เข้ากันนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะ ให้สารมันผสมกันได้ดีขึ้นนะครับครูจะเติมหยดน้ำลงไปนะครับ ตอนนี้ให้เรียนหันปลายหลอดออกห่างลำตัวนะครับแล้วเอามือแตะไว้บริเวณด้านข้างหลอดทดลอง แล้วรอสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงหรือยังเอ่ย คอยสังเกตดีๆคอยฟังดีๆนะครับ
อุ้ยค่ะมันดังฟู่ด้วย
อ่ามันดังฟูนะครับไม่ต้องตกใจลูกใจเย็นๆครับลูก โอ้โห
มันจะระเบิดไหมคะ
มันร้อนขึ้นด้วยนะครับอ๋อโอเคนะครับพอนักเรียนรู้สึกแล้วว่ามันร้อนนะครับอุณหภูมิมันอาจจะสูงขึ้นนะครับจนไม่สามารถจะแตะหลอดทดลองได้อันนี้ขอให้นักเรียนระมัดระวังด้วยนะครับเอาละการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับนักเรียนเราถือว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้น นะครับมันเป็นการเกิดปฏิกิริยาแล้วได้ความร้อนออกมาด้วย การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อน ในปฏิกิริยาเคมีทั้งสองปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาที่หนึ่ง ระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์กับแคลเซียมไฮดรอกไซด์นักเรียนสังเกตว่าอุณหภูมิมันเป็นยังไงนะจำได้ไหม
เย็นลงค่ะ
มันเย็นลงนะครับแบบนั้นเราเรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนเพราะมันดูดความร้อนจากมือเราไปส่วนการทดลองที่สองนะครับปฏิกิริยาระหว่างน้ำตาลทรายหรือว่าซูโครสนะครับทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมหรือเรียกว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ อุณหภูมิมันเป็นยังไงนะ
ร้อนขึ้นค่ะ
มันร้อนขึ้นนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการ เกิดปฏิกิริยาแบบคายความร้อน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของปฏิกิริยากับพลังงานแบ่งออกมาเป็นสองประเภทคือปฏิกิริยาดูดความร้อนและคายความร้อนหรือบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานกับคายพลังงานก็ได้ โอเคเอาละนะครับวันนี้เราก็ได้ศึกษาเรื่องของพลังงานกับปฏิกิริยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขอจบกิจกรรมการทดลองไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ